สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องช่องแสงแรกแห่งอรุณรุ่งค่ะ ขอขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามกันอย่างเหนียวแน่นนะคะ ขอขอบคุณหนึ่งล้าน Subscribe นะคะ เย้ เราจะฉลองหนึ่งล้าน Subscribe กันยาวๆไปนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ดวงใจก็ไปสืบค้นช่องที่เขาประสบความสำเร็จที่มีคนติดตามกันอย่างมากมายมหาศาลเรื่องของการฝึกเดินลมปราณนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเราเนี่ยได้นำออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ทุกเซลล์ที่มันอัดแน่นกันอยู่ถุงลมอยู่ในปอดนี่ค่ะ จัดเข้าไปให้เต็มๆเลยเพื่อประโยชน์อันใดนั้น เดี๋ยวจะอธิบายไหลไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็ฟังไปนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้น่ะในคลิปก่อนๆอธิบายไม่ละเอียด เพื่อนๆอาจจะแบบมีความเซ็ง วันนี้มาแก้มือค่ะ เพราะว่าเข้าใจเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิม และวิธีการเนี่ย วิธีการหายใจแบบที่เคยหายใจมานะคะ เพื่อนๆ รู้ไหมคะว่าถ้าเดินลมปราณลมมันไปไม่ถึงท้องข้างล่าง อันนั้นไม่ใช่ค่ะ อันนั้นไม่ได้ผล แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องของผิดวิธีหรอกค่ะ เราฝึกยังไปไม่ถึงขั้นนั้น และมีเพื่อนๆหลายๆคน ซึ่งเป็นความฉลาดของสมอง จะสงสัยว่าทำทำไม เสียเวลาชีวิต แล้วมันเกิดประโยชน์อะไร มันได้อะไร มันทำให้ชีวิตดีขึ้นได้อย่างไร ขอบคุณค่ะ คำถามอันชาญฉลาด วันนี้จะมาไขข้อข้องใจให้สมองได้กระจ่างนะคะว่าทำไมต้องฝึกลมหายใจในระดับนั้น เพราะว่าในหลายสำนัก แม้กระทั่งในคลิปของดอกเตอร์โจซึ่งเป็นคลิปของอาจารย์หมอที่เขาใช้สมาธิในการรักษาร่างกายที่เป็นโรคเรื้อรังหรือโรคที่หมอไม่สามารถรักษาหายได้เนี่ย ก็พูดคล้ายๆแบบนี้เลยค่ะ สอดคล้องกันเนี่ย ถ้าเอาเป็นว่าคลิปของดอกเตอร์โจเบรกไว้ก่อน วันนี้เราจะมาฝึกเดินลมปราณเพื่อที่จะให้ออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ แล้วให้เซลล์เนี่ยมันดีท็อกซ์ทุกสิ่งอย่างที่มันอยู่ในในร่างกายออกไป เอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากพลังงานชีวิตนะคะ เพื่อนๆคะ อันดับแรก เลือกเลือกสถานที่ในการที่เราจะมาฝึกปราณกัน ปราณคืออะไร ปราณก็คือชีวิต ลมปราณคือชีวิต ชีวิต คือถ้าเป็นศาสตร์จีนเขาจะเรียกว่าชี่ คือเขาพูดมาแบบนั้นเราก็ชี่ตามเขา ชี่ก็คือชีวิต สถานที่นะคะ ในการที่จะฝึกปราณ ถ้าเรา ส่วนมากเขาจะมี เขาจะหาเรื่องที่เป็นที่ที่เป็นธรรมชาติ ภูเขาทะเล แสงแดดอ่อนๆ ลมเย็นๆ อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้คือพลังงานที่ดีมากนะ ถ้าสำหรับใช้ฝึกปราณ แต่ถ้าเราไม่มีก็บ้านเรานี่แหละค่ะ หามุมที่มันสามารถทำได้ สงบสงบ ลมผ่านได้ คือเราเราก็ต้องรู้นะเพื่อนๆนะ บริเวณที่มันเป็นที่อับ ที่มันอากาศไม่ถ่ายเท อันนั้นน่ะเขาเรียกว่า เป็นจุด เป็นจุดอากาศอับเนี่ย อากาศตายนะ มันไม่ถ่ายเท เราให้เราเลือกหาสถานที่ ยิ่งถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสได้ไปพักผ่อน ที่ private ที่ต่างจังหวัด ที่อะไรแบบเนี้ย อันนั้นนะโคตรเป็นเวลาทองคำของเพื่อนๆเลยนะคะ อันนั้นฝึกให้แบบสุดจิตสุดใจไปเลยนะคะ วันนี้เอาวิธีไป แล้วไปทำที่ไหนเลือกเลย หรือถ้ามันมันอัตคัดที่เหลือเกินน่ะ ก็ฝึก ฝึกทุกที่ที่เราสามารถฝึกได้ แต่อย่าไปใช้สถานที่ที่มันเป็นถ้าที่จุดอับ อ่า ที่มีกลิ่นเหม็นที่อะไร คือเราเรารู้เนาะ เอาเป็นว่าสัญชาตญาณคุณ สัญชาตญาณทุกคนเลือกเอา ที่ที่มันไม่ควรฝึก อย่าฝึกเด็ดขาด โอเค ตกลงนะคะ วิธีการน่ะ ตอบสมองก่อน สมองที่คัดค้าน สมองที่ไม่อยากทำ สมองที่ say no no แบบนี้ค่ะ ออกซิเจน ที่นำเข้าสู่เซลล์เนี่ย มันคือลมหายใจ มันคือพลังชีวิต แล้วเราหายใจแบบ ถ้ามันอยู่แค่ แค่ไม่ไม่ถึงเซลล์อะ ไม่ถึงระดับ หกสิบ ล้านล้านในถุงลมของเราในปอดเนี่ย เม็ดเลือด เลือดเม็ดเลือดแดงฮีโมโกลบินอ่ะ มันมันไม่ไม่ได้ผ่านมันไม่ฟอกอ่ะคือออกซิเจนมันมันเข้าไปไม่ไม่เต็มเม็ดมันอ่ะ มันก็ฟอกได้ไม่เต็มที่ แล้วขบวนการที่ออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ทุกเซลล์น่ะ มันสามารถที่จะจับเอา สิ่งที่มันไม่ดีที่เขาเรียกว่า เอ่อดีท็อกซ์นะคะมันจะดีท็อกซ์ อะไรที่มันไม่ดีออกจาก พลังงานนั้นน่ะ คือขออภัยถ้าอธิบายให้เพื่อนๆฟังไม่เข้าใจ แต่บอกได้ว่ามัน บอกวิธีทำได้นะ แต่วิธีการ ก็คือเวลาเอาออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมมันก็ผ่านกระบวนการ เปลี่ยนถ่าย ในขณะที่เป็น จะเอาคาร์บอนไดออกอะ ช่วงนั้นมันก็มีการ อาลมอัดเข้าไปในเซลล์อะ ในทุกเซลล์ใช่ไหม ในเลือดในน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำอะไรนี่มัน ออกซิเจนอัดเข้าไปอะ แล้วก็ปล่อยออกมาวิธีการอัดเราจะหายใจเข้าไปในทางจมูกนะ แล้วเราจะใช้วิธีการนับ หายใจเข้าไปทางจมูกหนึ่งสองสามสี่แล้วก็อึบกั้น ช่วงกั้นเนี่ยนับ แปดนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อึบไว้ แล้วก็คลายออกมาทางปากพ่นออกมาทางปากเบาๆค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด และอันนี้คือคือเรานับเพื่อที่จะให้สติมันมาอยู่กับตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าเราไม่นับเนี่ยสติมันจะชอบคิดไปทางอื่น แต่พอเราเริ่มที่จะ ให้มันอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ค่อยๆ ไม่ต้องนับก็ได้เราก็กั้นเอาใช้ คือแต่ละคนน่ะ กั้นสั้นยาวไม่เหมือนกันถูกไหม แล้วก็ห้ามห้ามที่จะ ไม่ต้องเกร็งมากแต่ช่วงแรกๆน่ะช่วงเราฝึกมันเกร็งได้ และอันนี้ อันนี้เข้าสู่ ขบวนการที่มันถูกแล้วนะทีเนี้ยเมื่อกี้บอกวิธีการหายใจทำไมต้องทำไมต้องหายใจฝั่งนี้แล้วไม่หายเราหายใจปากไม่ได้ล่ะหายใจเข้า ไม่ควรค่ะเพราะว่าจมูกเนี่ย มันจะเหมือนเครื่องฟอกอากาศ มันจะมีขนจมูกมันจะกลั่นกรองมันจะกรองพวกฝุ่นพวกละอองละเอียด แล้วก็จะมีน้ำมูกอะไรพวกนี้มันก็ยัง กรองละเอียดเข้าไปอีก อากาศที่บริสุทธิ์ก็เข้ามาแล้วเพื่อนๆคะ การหายใจที่ยกหน้าอกสูงขึ้น การ ผิด อันนี้ผิดนะคะเพื่อนๆ มันแค่ครึ่งปอด จะบอกให้ วิธีการหายใจเข้ามาในเนี้ย ถ้าคุณสังเกตว่าตัวเองยก หายใจเข้ามาแล้วหน้าอกยกไหล่ยก อันนั้นปอดฟีบลง เพื่อนๆคะ ตัวที่มันพองใหญ่ขึ้นน่ะ คือกระบังลม กระบังลม แล้วเราปอดมันอยู่ในนั้น กระบังลมมันบวมอ่ะ มันตัวใหญ่อ่ะ นึกออกไหม เนื้อ เนื้อที่มันใหญ่ มันก็บีบไง ตัวมันใหญ่แล้ว แต่ตัวที่เล็กลงคือปอด ปอดเราฟีบลงถุง ถุงลมที่มันอยู่ในปอด หกสิบล้านเนี่ย มันก็โดนบีบ แทนที่มันจะอากาศมันจะอัดเข้าไปในปอด เต็มพอง ไม่ใช่เลยเพื่อนๆคะ อ่า เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ถ้าหายใจแบบนี้ ผิดนะคะเพื่อนๆ ใช้วิธีนี้นะ ให้สังเกตตัวเองนะคะ คือกระบังลมเนี่ย มันจะยกแค่นิดเดียว อากาศมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ในท้อง มันอยู่ใน คือกระบังลม เราจะทำกระบังลมให้มันมีบีบ บีบ บีบกระบังลม หายใจเข้าไปกระบังลม บีบลม บีบลมให้มันลงไปในท้อง ตรงสะดือเนี่ย แล้วท้องข้างล่างเราจะแข็ง แล้วมันจะบวมทั้งตัว บวมตรงรอบๆเนี่ย เราก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กระบังลมกด กระบังลมกดลม แล้วก็อยู่ในท้อง แล้วก็ปล่อยออกมาทางปาก นับแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ปล่อยออกมาทางปาก ในขณะที่มันอัดเข้าไปทำไมกั้นคะ การกลั้นคือการนำการบีบอัดออกซิเจน เข้าสู่เซลล์ทุกเซลล์ เซลล์ที่อยู่ในถุงลมก็สั่นสะเทือนไปทั่วทุกอนูทุกสมองทุกเซลล์ ได้รับอัดเข้าไปให้นานที่สุด ออกซิเจนเข้าไปฟอกเลือดเข้าไปฟอกเซลล์เข้าไปดีท็อกเซลล์ อันนี้แหละ แล้วเราผ่อนลมหายใจผ่อนออกมา ผ่อนออกมาทางปาก แล้วสังเกตไหมว่ามันโล่งไปเลย อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าหายใจเต็มปอดจริงๆ หายใจเต็มปอดจริงๆ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ผ่านมาทั้งชีวิตน่ะ เพิ่งจะรู้ใช่ไหมว่าเนี่ย คือวิธีการหายใจที่ถูกต้อง เพราะว่าเราเป็นตั้งแต่เราคลอดออกมาเป็นเด็กน้อยน่ะ เห็นไหมคะว่าเด็กน้อยน่ะ ไปสังเกตเด็กน้อยก็ได้ ท้องจะยุบขึ้นยุบลง ยุบขึ้นยุบลง ยุบขึ้นยุบลง อยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าพลังชีวิตเราอยู่ตรงเนี้ย เราก็หายใจเข้าไปแล้วก็ไปอยู่ตรงนี้นะ ขนาดที่ว่านั่งสมาธิมาตั้งนานน่ะ ก็ยัง ก็ยังฝึกอยู่แถวหน้าอกแถวกระบังลมแถวเนี้ยค่ะ แล้วก็เข้าใจไปเองว่าไอ้ที่เขายุบหนอพองหนอน่ะ บางทีมันคือเรา ด้วยความที่ว่าเราคิดไปเองว่าเราทำถูก จริงๆลองสังเกตนะคะว่าเราทำไม่ได้ ทำไม่ได้ถูกต้องเลยอะ ถ้าถูกมันต้องลงข้างล่างนะคะ เพื่อนๆลองสังเกต แล้วถ้าเราจะเทสว่าตัวเองเนี่ยถูกหรือไม่ถูกลองเอา ถ้าเพื่อนๆนอน นอน นอนฝึกก็ได้ ก็หา หาอะไรมาทับตรงพุงนะคะ มันจะพองขึ้นยุบขึ้นยุบลงไหม หรือไม่ก็หา หาเข็มขัดรัดดู เวลาเราหายใจแล้วมัน มันยืดหยุ่นนะคะ เรา เราจะสัมผัสได้นะ อันนั้นน่ะถูก แต่ถ้ารู้สึกว่าหน้าอกยกไหล่ยก โอ้ อันนั้นไม่ใช่เลยค่ะ มันแค่ครึ่งปอด วิธีการนะคะ แรกๆเราตอนที่ฝึกนะคะ แรกๆมันจะรู้สึกเกร็งนะ แต่พอเพื่อนๆทำนานๆไปนะ มันจะผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย จนเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะยกส่วนไหนเลย มันก็ยุบหนอพองหนออยู่ตรงพุงนี่แหละนะคะ ตอนแรกๆมันจะต้องเกร็งอ่ะ เพราะว่าเราไม่เคยเป็น แต่พอนานไปมันจะรีแลกซ์ แล้วมันจะเข้าถึง แล้วโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เราเป็นมานาน เป็นปีเป็นชาติน่ะ มันจะหายได้นะเพื่อนๆ ใช้ความเชื่อลงไปด้วยนะคะ เพราะว่า วิญญาณชีวิตจิตวิญญาณของเราเนี่ย เขาให้ทุกสิ่งทุกอย่างมานะ ให้เรามาพร้อมครบแล้ว เพียงแต่เราน่ะ ไม่รู้วิธีนำมาใช้ เพื่อนๆลองหลับตาแล้วนึกลงไปสัก ห้าพัน ปี สมัยพุทธกาลนะคะ ไม่มีเครื่องมือหมอ ไม่มีเทคโนโลยีที่สามารถรักษาโรคที่เขาเป็นแผลที่เขาเป็นอะไรพวกนี้ไม่มียารักษาเลยอะ ทำไมเขาถึงหายได้ เพราะเขาก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนเรานี่แหละ เอาไปใช้นะคะเพื่อนๆ วันนี้มาสั้นๆมาบอกวิธีการเดินลมปราณให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกอนูเซลล์ของร่างกายเรา และไม่มีใครทำแทนเราได้นะคะเพื่อนๆ เราต้องรักและเชื่อว่าเราทำได้ ทุกวิกฤตจะต้องมีโอกาสเสมอ ถ้าเราเป็นผู้ที่มี mindset บวกนะคะ เราจะต้องชนะทุกเรื่องที่เราผ่านเข้ามาในชีวิตค่ะเพื่อน เราตัดสินใจว่าเราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันผ่านเข้ามาที่มันเป็นเรื่องลบ เราจะต้องใช้พลังกายใจจิตของเรานี่แหละค่ะ ต่อสู้ฝ่าฟันมันไปให้ได้ เพราะว่าเราเกิดมาเนี่ย เราก็ที่หนึ่งแล้ว เราก็ที่หนึ่งในตองอูแล้ว ใครๆก็สู้เราไม่ได้หรอก เราต้องให้กำลังใจตัวเองนะเพื่อนๆ และขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันที่ความสำเร็จค่ะ วันนี้ขอขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณ หนึ่งล้าน Subscribe ด้วยนะคะ เย้